ลูกจะทำให้พี่กรณ์เห็น ว่าน้องสาวเขา ไม่ได้น่ารักอย่างที่เขาเห็น
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องที่ทำการเงินบริษัทวินวินใช่ไหม จำพี่ได้ไหมพี่ชื่อแก้วไง คนที่น้องเคยช่วยเหลือเรื่องเงินชดเชยของบริษัทน่ะคือตอนเนี้ยพี่หนีตำรวจมากำลังเดือดร้อนเลยขอเงิน1,000ก่อนได้ไหม เร็วดิเฮ้ยขอเงิน1,000กำลังเดือดร้อนอยู่ได้ยินไหมเนี่ยเร็วหนีตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิวะ
มน
พี่กรณ์
มน พี่เองมนพี่กรณ์เอง มนหนีอะไรมา มนรอนี่นะรอนี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ดูให้ ไม่มีอะไรนี่มน ไม่มีใครตามมา มนโอเคไหม มน พี่อยู่นี่ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครทำอะไรมนได้แน่นอน มนไม่ต้องกลัวนะ พี่ไม่มีทางให้ใครทำอะไรมนได้หรอก ไม่ต้องกลัว นะใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องกลัว
คุณปรีชา ตามหาผู้ชายที่ชื่อแก้วกับยศได้หรือยังคะ
ยังเลยครับ แต่ผมว่ามันคงจะไม่อยู่ในภูเก็ตนี้แล้ว มันมีคดีติดตัวกัน จะทำมาหากินอะไรก็คงจะลำบาก
แต่ว่าดีรู้มาว่าในแก้ว เคยทำงานอยู่ที่บริษัทวินวินคอนสตรักชั่น ตามสืบมาทีนะคะ
นี่มันอะไรกันวะดี ทำไมต้องไปสืบด้วยไอ้สองคนนี้มันเป็นใครแล้วทำไมลูกต้องสนใจขนาดนั้น ฮะ
ลูกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร แต่วันก่อนลูกเห็นมันถูกจับ เขาว่ามันเป็นลักสร้อยเข้ามา แต่ที่แปลกคือ ว่าดีเห็นว่ามันยืนคุยกับคุณมนตั้งนาน และคุณมนเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักมัน แปลกไหม
ก็ไม่เห็นแปลกเลย ว่าดีไม่ได้รู้จักพนักงานทุกคนนี่ แต่พนักงานเขารู้จักว่าดีเพราะว่าดีเป็นลูกป้าไง
แปลกค่ะ เพราะสามีคุณมนเนี่ยเคยแล่งว่ามันเคยทำงานเป็นโฟร์แมนที่บริษัทเขา แล้วถูกไล่ออกไปแล้ว ลูกก็เลยไปหาข้อมูลของบริษัทคุณวินมา ป้า บริษัทคุณวินเนี่ยใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่หรอไง
เอา แล้วมันไม่แปลกหรอ ที่เจ้านายบริษัทเนี่ยจะรู้ชื่อลูกน้องที่เป็นโฟร์แมน แล้วรู้ด้วยว่าถูกไล่ออกแล้ว แล้วที่สำคัญ เรื่องพวกเนี่ย มันไม่มาถึงหูเจ้านายหรอกป้า จริงไหม
ก็จริง แต่ทำไมต้องไปสนใจมันขนาดนั้นด้วยลูกฮะ
ก็ลูกเคยบอกแล้วว่าลูกไม่ชอบคุณมน แต่ที่สำคัญ พี่ก้อนเนี่ยนะ รักน้องเลือกเกินใครแรงไอ้ไรก็ไม่ได้ใครแตะน้องก็ไม่ได้ คอยดูนะ ลูกจะทำให้พี่ก้อนเห็น ว่าน้องสาวเขา ไม่ได้น่ารักอย่างที่เขาเห็น